สังหรณ์ฆาตกร Kiling Presage เขียนโดยนิชธารณ์ บทนำ ท้องถนนตกยามค่ำ ใกล้แตะสองยามในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้า เงียบและวังเวง รถราของบรรดาผู้อยู่อาศัยในตึกแถวสองชั้นอายุเกือบร้อยปีจอดนิ่งสงบ ชายคนหนึ่งกำลังเดินมาตามถนน เบื้องหลังเขา คือเส้นทางทอดจากอดีต เบื้องหน้าเขาคือจุดสิ้นสุดของถนน แม่น้ำไหลเอื่อยช้าไม่อาทรต่อความทุกข์ร้อนใดๆ เขาเดินมาจนถึงห้องแถวหลังสุดท้ายที่ถูกกากบาทลงบนแผนที่ในมือ ชายหนุ่มก้มมองเลขที่ห้องแถวกับเลขที่ในแผ่นกระดาษเล็กๆใต้แสงนีออนเสาไฟริมถนน ตัวเลขทั้งสองชุดตรงกัน ชายหนุ่มหันกลับไปมองยังเส้นทางที่จากมา ถนนเจริญกรุงยามมืดค่ำแทบร้างไร้รถยนต์ ผิดกับยามกลางวัน เพียงชั่วขณะที่เขาตัดสินใจอยู่นั่นเอง บานประตูเฟี้ยมของห้องแถวอันเป็นเป้าหมายของเขา ก็เปิดขึ้นโดยชายชราชาวจีนศีรษะโล้นคนหนึ่ง แกไม่พูดอะไรสักอย่าง ขณะที่ทำหน้าที่เปิดประตูห้องแถวนั้น แสงเลื่อเรืองส่องมาจากด้านในที่มืดครึ้ม ขณะที่ห้องแถวอื่นๆปิดเงียบ ขณะที่ผู้คนหลับไหลในฝันอันแสนสุข ห้องแถวแห่งนี้ กลับเริ่มต้นกิจกรรมของมัน เมื่อเข็มนาฬิกาแตะเลขสิบสองพอดิบพอดี ชายหนุ่มกำกระดาษแน่น ก้าวเดินเข้าไป เหลือบมองเล็กน้อยมายังชายชราชาวจีน ใบหน้านั้นไม่มีลูกตา ภายในห้องแถวแห่งนี้ สถานที่ซึ่งไร้ชื่อ ไร้ป้ายบอกนาม ตกแต่งด้วยชุดเครื่องเรือนในสไตล์จีนย้อนยุค มีภาพเขียนพู่กันเป็นรูปของหญิงสาวนางหนึ่งนั่งอยู่ริมบ่อ นางกำลังอาบน้ำอยู่ภายในป่ามืดมิด ที่มีดวงตาสีเงินยวงคู่นั้นจับจ้องมาจากความมืด แสงจากโคมไฟอ่อนๆสะท้อนจับภาพเขียนเกิดมิติที่ทำให้ชายหนุ่มรู้สึกราวกับหญิงสาวมีตัวตน และกำลังอาบน้ำอยู่เบื้องหน้าเขา เชิญข้างในค่ะ เสียงนุ่มลึกสะท้อนเพศของผู้พูด ดังมาจากด้านในเข้าไปอีก ชายหนุ่มหันกลับไปมองภายในนั้น ผ่านกระเบื้องปูพื้นสลับลวดลายสีสันงดงาม หญิงสาวในชุดเอี๊ยมสีแดงยืนเด่นตัดกับเงามืดด้านหลัง ใบหน้าของเธอคล้ายคลึงใบหน้าของหญิงสาวในรูปภาพวาด ผิวพรรณของเธอขาวซีด แตกต่างจากลูกครึ่งชาวไทยจีน ที่มักจะค่อนไปในทางคล้ำเล็กน้อย ดวงหน้าของเธอสงบ เยือกเย็น ริมฝีปากของเธอเอิบอิ่ม สีลิปสติกสะท้อนแดงเฉกเช่นสีเสื้อผ้าที่เธอสวม เธอยิ้มน้อยๆให้เขา คุณมีเรื่องทุกข์ร้อนมาใช่ไหมคะ ชายหนุ่มพยักหน้า เขาได้รับคำบอกเล่ามาพอสมควรแล้วถึงสถานที่แห่งนี้ เขาก้าวเข้าไปยืนตรงหน้าหญิงสาวในระยะสองเมตร ไม่กล้าเข้าไปใกล้มากกว่านั้น เธอผายมือให้เขามองตามไปยังบันไดที่ทอดขึ้นสู่ด้านบน เชิญค่ะ ถ้อยคำเชิญชวนเรียบง่าย สั้นๆ แต่มีอำนาจฉุดเขาให้เดินตามดังคนไร้สติ ชายหนุ่มก้าวขึ้นบันไดไม้ ซึ่งส่งเสียงเอียดอาร์ต ตามจังหวะก้าวเดิน จนขึ้นมาถึงชั้นสองห้องแถวที่จรุงกลิ่นไม้หอมตลบอบอวนทั่วทั้งชั้น ภายในนั้นไร้เครื่องเรือนตกแต่งใดๆเว้นแต่โต๊ะใหญ่ กับเก้าอี้สามตัวที่วางเด่นอยู่กลางห้อง
Sample complete. Ready to continue?